ฤดูกาล 2025 ซีซั่น 2 เนี่ยครับ ผ่านมาแล้วประมาณ 23 วันนะ ตอนนี้ก็ระยะเวลาของซีซั่น 2 เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 27 วันด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะหมดซีซั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ารถที่ผมใช้ไต่ rank เนี่ยมีรถอะไรกันบ้างนะครับ กว่าจะขึ้นมาถึง rank นี้นะครับ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ หนักหนาสาหัสอยู่นะครับ กว่าจะขึ้นมาถึง rank นี้ได้นะครับ โอเค ไปกันเลยครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Racing Master Server SEA นะครับ คอนเทนต์ Story นักซิ่งวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูรถที่ผมใช้ในการไต่ rank ขึ้นมาถึง rank เทพแข่งรถความเร็วรถขั้นที่ 10 นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเดี๋ยวพาไปดูแต้มก่อนนะครับ ตอนนี้แต้มทั้งหมดของผมก็อยู่ที่ 29,621 นะครับ เป็น class Extreme 10,000 นะครับ แล้วก็สมรรถนะกับสปอร์ตนี่ 9,800 กับ 9,700 นะครับ รถทั้ง 18 คันก็คร่าวๆนะครับ ก็เป็น Z4 Mini MX-5 นะครับ แล้วก็ Honda Fit 18 แล้วก็ Passat แล้วก็ อันนี้มัน <laughs> อ่านว่าอะไรเนี่ย ก็คล้ายๆ Fit ว่านั่นแหละ แล้วก็อันนี้อีกคันนะครับ เป็นรถคาดขาว ทั้งหมด 3 คัน ไม่ดิ 4 คันนะฮะสำหรับคลาสสปอร์ตนะฮะ ต่อมาคลาสที่ 2 นะครับ คลาสสมรรถนะนะครับ ก็เป็น RS7 นะครับ GTR นะครับ F-Type นะครับ แล้วก็ WRX นะครับ แล้วก็ Subaru นะครับ แล้วก็ Hyundai นะครับ VELOSTER เหรอนะฮะ แล้วก็ Benz SL63 นะครับ
เดี๋ยวผมจะไปลงลึกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะครับ
คลาสที่ต่อมาอีกคลาสหนึ่งนะครับ เป็นคลาสแรกนะครับ class Extreme นะ คันแรกก็เป็น SVJ ครับ แล้วก็ Chiron นะครับ SF90 นะครับ แล้วก็ Lotus Exige นะครับ แล้วก็
C8 Corvette นะครับ แล้วก็ F8 นะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์เล็กน้อยแล้วกันว่ารถแต่ละคันเนี่ยมัน ความรู้สึกการขับการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆสงสัยเนาะ โอเค เริ่มกันที่คลาสแรกก่อน class Extreme นะฮะ class Extreme SVJ นะครับ ผมอัพเต็มนะครับ0เม็ดนะฮะ ก็แต้มถ้วยผมทำได้สูงสุดที่ 115 ถ้วยเองนะฮะ จริงๆมันถึง 120 แหละ แต่มันต้องเข็นหน่อยนะครับ ก็ตามแต้มแรงแหละ ถ้าแบบไป 1,800 ได้ก็
แต้มถ้วยก็น่าจะได้ถึง 120 นะครับ
สำหรับ SVJ ความรู้สึกส่วนตัวก็
เป็นรถที่ drift สนุกครับ ขับสนุก
แต่ ขับให้เร็วขับยากนะครับ drift ให้ความเร็วไม่ตกยากเพราะว่ารถหนักนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็รถดีครับ drift มัน drift มัน โอเค ต่อมาคันที่ 2 เป็น Chiron นะครับ Chiron ตอนนี้ถ้วยผมได้สูงสุดที่ 115 นะครับ ก็ยังอัพไม่เต็มนะครับ ขาดอีก 3 อันก็ ขาดไอ้เครื่องเนี่ย เครื่องนี้คือส่วนสำคัญเลยมั้ง เลยได้แค่นี้ครับ ก็ถ้าอัพเต็มก็น่าจะดันขึ้น 1,800 ได้นะครับ ตอนนี้แต้มก็อยู่ที่ 1,743 นะครับผม ความรู้สึกส่วนตัวสำหรับ Chiron ก็ โคตรแรง โคตรแรงแล้วก็เป็นรถที่ควรมีติด ID ไว้ครับ เพราะว่า ถ้าเทียบกันใช่ไหม Aventador SVJ SF90 แล้วก็ Chiron เนี่ย Chiron เนี่ยมัน ระดับมันสูงกว่าไอ้สองคันนี้อยู่ขั้นหนึ่งเลยอะ ส่วนตัวผมนะ คือแต้มมันจะไปง่ายกว่าขั้นหนึ่งเลย ถ้าแบ่งขั้นเป็นแบบ สมมุติ SVJ กับ SF90 ดันได้สุดๆที่ 1,800 ใช่ไหม Chiron เนี่ยขึ้น 1,900 ได้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ คือมันแรงมากนะครับ ควรที่จะ มีติด ID ไว้ โอเค คร่าวๆ คันต่อมา SF90 ก็ เป็นรถ ที่ความรู้สึกส่วนตัวผมก็
ดีทุกอย่างเลย ดีทุกส่วนสมดุลหมดเลย
ความเร็วดี drift โอเค บังคับ ง่าย ดีหมดเลยครับ ให้อยู่ใน SF นะครับ ทุกอย่างดีหมดเลย ไม่มีข้อเสีย SVJ กับ Chiron นี่ผมยังรู้สึกว่า ยังเห็นข้อเสียนะ แต่ SF เนี่ยผมให้โอเคเลย ดีทุกอย่าง แต่มันก็แพ้ Chiron แหละ เพราะว่า ตาม meta เลยเนาะตาม meta ก็รู้ๆกันประมาณนี้ครับ โอเค ต่อมาเป็น คันที่ 4 ครับ Lotus Exige หรือรถ Part Season 2 นั่นเองนะครับ ก็ผมก็เอาแต้มไปแลก อัพขึ้นเป็น 5 เมตร ECU ตันนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ 1,714 นะครับ ส่วนตัวรถคันนี้ก็ ขับดีครับ ขับดีเหมือนกัน ขับดีเหมือนกันแต่ บังคับยากนิดนึงถ้าไม่ชินรถ บังคับยากในที่นี้ก็คือ พวงมาลัยมันชอบค้างเวลากดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไม่รู้คนอื่นเป็นกันไหมแต่ผมเป็นนะ ต้องให้ชินก่อนมั้งถึงจะแบบ
รู้นิสัยของรถนะครับว่า มันต้องกดประมาณนี้นะ ถ้ากดเยอะกว่านี้ จะเข้าข้างทางอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ ถามว่าดีไหมโดยรวมดีมากครับ โดยเฉพาะเรื่องการ drift การ drift นี่ดีมากเลย drift ง่ายกว่า Chiron นะครับ การ drift ให้อารมณ์คล้ายๆ SVJ อะไร drift ดีนะฮะ ความเร็วก็พอมีนะฮะ ประมาณนี้สำหรับ Lotus Exige นะฮะ
ต่อมาเป็นคันที่ 5 หรือ Corvette C8 นะครับ C8 นี่ก็เป็น
ตอนนี้ผมอัพ2เม็ดนะครับ แต้มอยู่ที่ 1,600 นะ
รถตัวตายตัวแทนละกันเป็นรถตัวตายตัวแทนถามว่าใช้ได้ไหม
มันใช้ได้ครับ แต่ถ้าจะเอาเป็นรถหลักเลยก็คง น่าจะเหนื่อยหน่อยนะ ถ้ารถหลัก 5 เม็ด 5 เม็ดซีซั่นนี้อาจจะพอได้นะ ถ้ามี 5 เม็ดผมว่าขึ้น 1,700 กว่าๆได้นะ แต่ถ้าไม่ถึงก็ผมว่าเหนื่อยนะ ยากหน่อย ประมาณนี้ละกัน ก็ ถ้าผมมีรถคันอื่นก็เดี๋ยวคง เอามาคันอื่นมาแทน แต่เอาใช้ไปแทนก่อนได้นะครับ มันไม่ได้แบบ เล่นไม่ได้ มันก็พอเล่นได้นะฮะ ต่อมาคันสุดท้ายเป็น F8 นะครับ ก็ F8 ผมอัพแค่ 15 นะ เพราะว่าไม่มีอะไรนะครับ F8 ส่วนตัวก็ feeling การขับ การบังคับก็ผมให้บังคับดีครับ ไม่ได้ยากมาก แต่แอบมีพวงมาลัยค้างเหมือนโลตัสอยู่นะ ถ้ากดค้างเกินไปนะ มีพวงมาลัยหลอนอยู่นะครับ น่าจะเป็นเพราะยังไม่ชินรถเหมือนกันนะฮะ เรื่องความเด่นหรอ ก็จะเป็นเรื่องการ drift แล้วกัน ทำได้ดีในการ drift นะครับ การเข้าโค้งอะไรแบบเนี้ย drift ดีนะครับ อย่างอื่นก็ เฉยๆนะ ส่วนเรื่องข้อด้อยก็ทางตรงครับ ทางตรง แพ้พวก Chiron แน่นอน SVJ SF นะแพ้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับ 6 คันใน Extreme นะครับ เอามาคลาสที่ 2 ไปไวเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อเกินนะครับ คลาสที่ 2 คลาสสมรรถนะนะครับ RS7 นะครับ ตอนนี้แต้มผมอยู่ที่ 1,700 แล้วก็อัพ 1 เม็ดนะครับ จากที่เขาแจกมาเนาะ ที่เขาแจกมา แต้มอยู่ที่ 1,780 ใช้แผนเป็น 2 3 3 3 3 นะครับ ก็ถ้าเค้นดีๆก็ถึง 1,800 ได้ครับ สำหรับ RS7 นะครับ ก็ถามว่า feeling การขับ คันนี้มันเป็นรถ drift นะครับ เรื่องการบังคับไม่ได้ยากมากครับ แต่ว่า ผมให้เรื่องการเลี้ยวแล้วกัน แอบเลี้ยวยาก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย แอบเลี้ยวยากนิดนึง เพราะรถมันแรงนะครับ รถ อัตราเร่งมัน เนี่ย 10.3 เลยนะ มันเร่งแรง มันเลย ดูเลี้ยวยากในบางจังหวะนะครับ เรื่องการ drift นี่ผมให้ดีมากเลย คือถูกใจอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย drift ดีนะครับ เป็นรถที่
drift แล้วความเร็วเพิ่ม <laughs> ด้วยซ้ำนะ คือ ข้อเด่นของ RS7 ก็คือนั่นแหละ มันจะแซงรถคันอื่นแซงพวก R35 อะไรพวกนี้ในทางโค้งนะครับ ตอนเข้าโค้งเนี่ยแซงเขาได้นะครับเพราะว่าความเร็วไม่ตกนะ รถคันอื่นเขาประคองให้ความเร็วมันไม่ลงใช่ไหมอันนี้แม่ง ยิ่ง drift ความเร็วยิ่งเพิ่มนะครับสำหรับเจ้า RS7 ประมาณนี้แล้วกันต่อมา GTR นะครับรถ9บาทก็อย่างที่รู้ๆกันก็ เล่นง่ายครับ เป็นรถที่ มันดีแล้วกัน <laughs> มันดีอ่ะแค่นี้แล้วกันไม่ต้องพูดอะไรเยอะ คือมันเหมาะสำหรับ ทุกคนเลย คือคนที่มาเริ่มเล่นก็เล่นง่ายนะครับแต่ RS7 นี่ มันถูกใจสไตล์ผมแล้วกัน แต่ GTR นี่เล่นใครก็เล่นได้นะครับ เป็นสไตล์ที่แบบเล่นได้กันทุกคนนะ ต่อมา F-TYPE ก็เป็นรถแจกครับรถแจกเป็นรถที่ ผมให้เป็น รถที่เลี้ยวดีแล้วกันแล้วก็สมดุลนะครับ พอมีความเร็วแล้วก็ดิฟได้นะครับ ไม่ได้เด่นทางไหนเป็นส่วนมากนะครับอย่าง GTR นี่ทางตรงใช่ไหม มันได้ต้นกับทางตรงดิฟมันก็ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แย่แต่มันก็ ดิฟมันก็ดีแต่มันก็ไม่ถึงขั้นแบบดีมาก เอาประมาณว่าดิฟมันก็โอเค แต่ RS7 เนี่ยผมให้ดิฟดีมากเลยทางตรงก็ ต้นนี่แพ้ GTR ใช่ต้นแพ้ GTR แต่ปลายกิน GTR นะครับประมาณนี้ส่วน F-Type ก็ มันอยู่กลางๆของ2คันนี้เลยแล้วกัน ในทุกๆเรื่อง แต่ที่มันเด่นที่สุดเป็นเรื่องของการเลี้ยวแล้วกันเพราะว่าเนี่ยเลี้ยวมัน 10.7 นะครับ ทำให้แบบบางโค้งคือเรากดเลี้ยวกดบังคับซ้ายขวาเฉยๆมันก็ ผ่านโค้งได้นะครับสำหรับเจ้า F-Type เนาะประมาณนี้แล้วกันต่อมา WRX นี่ก็ ดูจาก status นี่ก็ มันกลางๆใช่ไหม แต่ผมก็ไม่ได้นั่งเล่นมันเยอะแต่แต้มค้างอยู่ที่ประมาณ 1,600 เนาะ1599 feeling การขับผมให้มันคล้ายๆ GTR แล้วกัน แต่มันไม่เท่าอ่ะ get ไหมเพราะว่าเม็ดมันแค่3เม็ด เลยแบบเอาเป็นรถที่ใช้ รถจำเป็นแล้วกันใช้ไปก่อนอะไรแบบนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับ WRX นะครับก็ถามว่าใช้เอามาใช้ก่อนได้ครับเอามาใช้ก่อนได้ถ้ามีเม็ดอะไรแบบนั้น ครับ ต่อมา คันที่5เป็น Hyundai เนาะเป็น Veloster นะครับ คันนี้ผมให้ เป็นรถที่อยู่ tier เดียวกันกับพวกรถ พาร์ทเลยนะครับ เพราะว่า มันขับดีมากครับมันขับดีมันเป็นรถที่เร่งดีต้นดีนะครับ ต้นดี drift ก็ดีเหมือนกัน drift ก็ได้ คือ drift แล้วมันล้อไม่ไหลอ่ะ ใช่ ทำให้มันสู้กับรถคันคาดทองได้นะประมาณนั้น ถ้าแบบมีเม็ดเยอะนี่คือขึ้น 1,700 ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะเอาดันให้ขึ้นสัก 1,600 กว่าๆ
ก่อนนะครับ ประมาณนี้ เป็นรถที่ดีครับ โดยรวม VELOSTER หรือ Hyundai นะ
ต่อมาคันที่ 6 นะครับ
Benz SL63 จอดอยู่ที่ 1,500 เพราะว่าไม่มีอะไรอัพนะฮะ <laughs> โดยรวมก็
ขับดีครับ ยังไม่รู้อะไรมากครับ ขอไม่คอมเมนต์เยอะ แต่น่าจะขึ้น 1,600 ได้ เพราะว่า เป็นรถคาดทอง แล้วก็ขับดีด้วยครับดี เดี๋ยวถ้าอัพเต็มเดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์ที่หลังแล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันครับ ส่วนคันอื่นๆขอไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ต่อมาคลาสสุดท้ายครับ คลาสสปอร์ตหรือคลาสที่ 3 นะ คันแรกเป็นเซต Z4 นะ Z4 ผมใช้สูตรจูนเป็น 13112 นะ Z4 นี้
เรื่องความเร็ว drift แล้วก็ การบังคับใช่ไหม การบังคับนี่ผมให้ห่วยแตกเลย ส่วนตัวเลย
มันอารมณ์คล้ายๆ feeling ตอนผมไม่ชอบตอนที่มันพวงมาลัยค้างเหมือนพวกรถพาร์ทหรือไอ้รถ อะไรอะ ไอ้รถเนี่ย RS7 เนี่ยผมไม่ชอบเลย แล้วไอ้ Z4 นี่มันเป็นเยอะมากเลย ไหลแบบ ปึ้งปึ้งปึ้งผมหงุดหงิดไปหลายครั้งมาก แต่
เรื่องทางตรงให้โนหนึ่งครับ ทางตรง ตอนนี้ให้เป็นแบบ โนหนึ่งเลย สู้ได้ทุกคันเลยมั้งตอนเนี้ย โดยรวมก็ถือว่าดีครับ แต้มผมก็อยู่ที่ 1,700 นะ ต่อมาคันที่2มินิ มินินี่ผมให้คนละขั้วกับ Z4 เลย คือบังคับง่ายมาก บังคับง่ายมาก แล้วก็ drift ให้ feel ฮุนไดคันนี้อยู่ drift แล้วแบบไม่ค่อยไหล แต่แอบไหลกว่าฮุนไดอยู่นะ แต่โดยรวมคือมันดีครับ แต่ข้อเสียของน้องคือ ทางตรงสู้ไม่ไหว ทางตรงอารมณ์คล้ายๆรถคาดขาวเลยอะ น้องช้ามาก ถ้ามีเม็ดก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้าเรามี Z4 กับ 2 คันนี้ใช่ไหมผมแนะนำอัพ Z4 นะครับ ไปได้ไกลกว่า เพราะมันแรงกว่าครับ โอเค มาคันที่ 3 เป็น MX-5 ครับ ผมให้เป็นสำหรับรถคันนี้ก็ ผมอัพ 5 เม็ดเนาะ ใช้ชุดสูตรจูนเป็น 2 3 2 3 2 นะ ขึ้นมาที่ 1,600 นะครับ ผมให้เป็นรถที่ใช้แทนไปก่อนได้นะครับ ในช่วงซีซั่นนี้นะ เอามาใช้แทนก่อนได้ เพราะว่า ให้เป็นโนหนึ่งสำหรับรถคาดขาวเลย สมดุลทุกอย่างเลยครับ ความเร็วมีบังคับดีดีกว่า Z4 ด้วย บังคับดีแล้วก็ drift ก็ไม่ได้ถึงขั้นดีแต่ก็ไม่ได้แย่ครับโดยรวมคือดีหมดเลยครับสำหรับ MX5 นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Honda Fit 18 นะครับ Honda Fit 18 นี่ก็ใช้ไปก่อนได้ครับ ก็อย่างที่เห็นแต้มผมก็เกือบ 1,600 ใช้สูตรจูนเป็น 2 3 2 3 2 นะ 5 เม็ดนะครับ ก็ดันขึ้น 1,600 ได้เลยครับ ประมาณนี้ ข้อดีของน้องก็คันนี้ก็บังคับง่ายเหมือนกัน บังคับง่ายแต่ drift จะไหลๆนิดนึงนะฮะประมาณนี้ ต่อมาคันที่ 5 เป็น Passat นะครับ Passat นี่ผมให้มันแรงมากเลยนะ แรงกว่า MX5 อีกนะครับ Passat ท่าทางตรง แต่เรื่องการเลี้ยวก็เฉยๆ แต่เรื่องที่แย่คือเรื่องการ drift ครับ drift แล้วมันหน้ามันปัดแรงเกินไปทำให้มันเป็นรถที่ต้องจำการเล่นของตัวมันเองโดยเฉพาะครับ เลยทำให้เล่นยากนะถ้าใครไม่ชินนี่คือร้องอ่ะ ผมว่าร้องนะมีบ่นกันนะแต่โดยรวมก็ใช้ไปก่อนได้ครับ Passat เอาขึ้น 1,600 ได้ครับจริงผมมี Camaro ด้วยแต่ผมไม่ได้ใช้เนาะผม Camaro ผมน่าจะได้มาทีหลัง อันนี้แอบนอกเรื่อง ต่อมาคันสุดท้ายครับ เป็น Fiesta ST19 ไม่รู้อ่านถูกไหมเนาะ5 เม็ดนะครับ คันนี้ก็ทรง Fit Honda Fit 18 ครับ คล้ายๆกัน ใช้แทนไปก่อนได้สูจูนใช้เป็น 2 3 3 3 2 นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับซีซั่น rank ช่วงกลางซีซั่นสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีในช่วงปลายซีซั่นละกันนะครับว่าจะไปได้ถึงไหนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดโชว์ถ้วยไว้ก่อนเลยจะได้เห็นพัฒนาการหรือเปล่า <laughs> ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสำหรับคลิปหน้านะกันเดี๋ยวจะเป็นของสายฟรีแล้วกันสายฟรีด้วย แต่ตอนนี้เจ็บคอมาก โอ้โห มันเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย พูดไม่กี่นาทีก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ ก็ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมก็น่าจะอยู่กับเกมนี้ไปอีกนานๆอยู่ติดงอมแงมอยู่นะครับ ซีซั่นนี้ผมเล่นไป อ๋อนี่ไงที่ผมได้ช่างมัน ผมเล่นไปเกือบ 1,400 แมตช์เลยนะ เล่นแบบบ้าคลั่งเลย เดี๋ยวไว้เจอกันซีซั่นหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ